ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ทำเลดีมากๆ ไม่น้อยกว่าที่ใดเลย ก็คือที่ซอยลาดพร้าว 117 นั่นเอง จะอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเลย และที่สำคัญอยู่ติดรถไฟฟ้าบางกะปิ สายสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเดินทางอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอรถไฟฟ้าสายสีแดงก็คือรถไฟฟ้าหัวหมากนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าทำเลดีมากๆ แล้วมากันต่อกันที่ห้อง master bedroom กันบ้าง จะคล้ายๆชั้นหนึ่งเลย ตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ ที่ผมบอกว่าก็สามารถใช้เป็นโซฟาติดตั้งเป็นโซฟาก็ได้ หรือเป็น built-in ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถกั้นห้องได้นะครับ ถ้าแบบว่ากลัวแบบว่าแอร์เนี่ยมันทำงานได้ไม่เพียงพอได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็สามารถกั้นห้องได้เหมือนกันตรงนี้เราก็สามารถแบ่งเป็นเตียงนอน 6 ฟุตนะครับ เราก็จะมีชั้นวางทีวีอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น signature ของเราเลยก็คือกระจกตรงนี้เราปรับแสงได้เป็น 3 step สำหรับใครที่อยากแต่งหน้าในห้องน้ำก็สามารถกดไฟได้เลยตรงนี้เป็น 3 step สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาพบกับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวในส่วนของงานต่อเติมอีกแล้ว วันนี้ผมมาในรายการบ้านร้างสร้างรายได้ และที่นี่ที่ผมยืนอยู่ก็คืออยู่ที่ซอยลาดพร้าว 117 นั่นเอง ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ทำเลดีมากๆ ไม่น้อยกว่าที่ใดเลย ก็คือที่ซอยลาดพร้าว 117 นั่นเอง จะอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเลย และที่สำคัญอยู่ติดรถไฟฟ้าบางกะปิสายสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเดินทางอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอรถไฟฟ้าสายสีแดงก็คือรถไฟฟ้าหัวหมากนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าทำเลดีมากๆ แล้วเดินทางสะดวก แล้วก็ที่สำคัญคือเดินทางไปสุวรรณภูมิเนี่ยสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ที่ผม search เนี่ยคือในตอนกลางวันนะครับและรถติดมาก และถ้าในตอนกลางคืนเนี่ยผมมองว่าไม่เกิน 30 นาทีก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว และยังมีแมคโครอยู่ข้างหน้าปากซอยอีกด้วย ซึ่งสะดวกสบายมากๆ แล้วก็มีเซเว่นมี KFC มีตีน้อย แล้วก็จะมีร้านโคตรยำด้วยนะครับที่ผมขับผ่านมาและสังเกตนะครับ ซึ่งตรงนี้เดินทางง่ายมากๆ แล้วก็ใกล้ มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาลนะครับ เรามาดูในส่วนของบ้านหลังนี้กันบ้าง มาดูตั้งแต่หน้าบ้านกันก่อนเลย ซึ่งตรงนี้เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นรั้วธรรมดาเลย ตรงนี้ผมก็ได้ renovate มาใหม่นะครับ แล้วก็ติดไฟกิ่งด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม และตรงนี้ประตูรั้วเหล็ก ตรงนี้เราก็ทำใหม่ renovate ใหม่ ซึ่งเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นประตูรั้วที่เป็นโครงถักสแตนเลสอะไรประมาณนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ เรามาด้านในกันบ้างนะครับ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับ 100 ตารางวา ก็คือ 1 งานนั่นเอง ซึ่งพื้นที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆ ตรงนี้นะครับ พื้นที่โรงจอดรถเนี่ยผมมองว่าจอดในร่มเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก 2 คันเบียดๆ ซึ่งถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย ตรงนี้ผมมองว่าจอดได้มากกว่า 5 คัน ในโรงรถ 2 คัน ข้างนอก 2 คัน ฝั่งนี้ก็สามารถจอดได้อีกนะครับ ก็สามารถต่อเติมเป็นหลังคาโรงจอดรถก็ได้ หรือว่าทำเป็น terrace นั่งเล่นนะครับ เอาไว้สำหรับตอนเช้าจิบกาแฟก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะมีการปูหญ้าให้ปลูกต้นไม้ให้นะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่มีผู้สูงอายุนะครับ เราทำทางเดินไว้สำหรับวีลแชร์นะครับ ตรงนี้สะดวกสบายสุดๆ และทางเข้ามี 2 ทางนะครับ สามารถเข้าตรงโรงรถก็ได้ หรือว่าเข้าทางหน้าบ้านตรงนี้ terrace ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบันไดให้นะครับ หมดห่วงเลยนะครับสำหรับใครที่มีผู้สูงอายุและสนใจบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ สามารถรับชมด้านได้เลยนะครับ ทุกวันทุกเวลานะครับ ตรงนี้เรา renovate ใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรั้วนะครับ ไม้ระแนงรั้วเนี่ยคือเราตีรอบหมดเลยก็คือสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ ตรงนี้หมดห่วงนะครับ เรื่องแบบว่าถ้าใครที่มีบ้านส่วนตัวเนี่ยจะรู้ดีว่า จะมีโจรหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราเนี่ย ตีไม้ระแนงสูง 3 เมตรเลยนะครับ แล้วก็สามารถติดกล้องวงจรนะครับ กล้อง CCTV เนี่ยติดได้รอบบ้านเลยนะครับ หมดห่วงนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยมีชุมชนอยู่นะครับ มีบ้านหลายหลังเลย และข้างหน้าก็จะมีพวกอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับ หมดห่วงนะครับว่าจะมีโจรเข้าบ้านนะครับ มากันต่อสำหรับตัวบ้านกันบ้าง ตรงนี้เรา renovate ใหม่นะครับ ตัวบ้านเนี่ยทั้งภายในทั้งภายนอก เรามีการทาสีให้ใหม่ เราทาไปถึงสีหลังคาเลยนะครับ ตรงนี้สีหลังคาเราก็ใช้การพ่นเอานะครับ ตรงนี้หน้าบ้านนะครับ ปกติก็จะเป็นฝ้านะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นไม้ระแนงนะครับ เป็นฝ้าไม้ระแนง และตรงนี้เราก็จะมีการ ปูนะครับที่นั่ง terrace ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไม้ระแนงหน้าสามตัดขอบนะครับ แล้วก็ใช้ทาเป็นสีโอ๊กเอานะครับ ส่วนกระเบื้องตรงนี้นะครับ เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ขนาด 40 คูณ 40 นะครับ ตรงนี้ก็ลวดลายสวยงามนะครับ เข้ากับตัวบ้านสุดๆ และที่สำคัญเลยตรงนี้ประตูหน้าต่างเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมด แล้วก็เป็นอย่างดีด้วย แล้วก็เป็นเก็บเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ ASG นะครับเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงนะครับแล้วก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมกันเสียงได้ดีมากๆนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับเข้ามาด้านในกันบ้างนะครับตรงนี้จะเป็นชั้น 1ชั้น 1 ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องโถงเลยก็สามารถเนี่ย ทำ built-in หรือว่าจะเป็นโซฟาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้และตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งทีวีถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นก็ได้เหมือนกันและตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องครัวก็ได้เหมือนกันตรงนี้เราทำเป็นแบบว่าตีโค้งเลยปกติเนี่ย เราจะปีผนังกั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวแต่ว่าตรงนี้เราทำเป็นสไตล์ฝรั่งเลยก็สามารถทำเป็นครัว island ก็ได้เหมือนกันทำเป็นบาร์ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ผมมองว่าสวยสุดๆถ้าทำเป็นบาร์หรือว่าทำเป็น island ตรงนี้ทำเป็นครัวนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นประตูปิดก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ผมมองว่าทำโล่งๆอย่างเงี้ยกำลังดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวของชั้นหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูมันจะไม่อับนะครับตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าพื้นเนี่ยเราปูเป็นกระเบื้อง SPC ทั้งชั้น 1 และชั้น 2 ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นพื้นอย่างดีด้วยเดินเนี่ยจะสบายเท้ากว่ากระเบื้องยางนะครับตรงนี้ป้องกันลื่นได้ด้วยนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับก็สามารถนำเครื่องซักผ้านะครับมาวางไว้ได้เลยตรงนี้เราก็จะมีหลังคาให้นะครับสะดวกสบายแล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นที่ตากผ้าเดี๋ยวผมพาเดินไปดูรอบๆบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในบ้านก่อนนะครับตรงนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีห้องให้1ห้องนะครับก็สำหรับเป็นผู้สูงอายุได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ประตูเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยอันนี้เป็นประตูสั่งทำนะครับเป็นวัสดุ PVC อันนี้สั่งทำพิเศษเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะเป็นประตูขนาด80x 2เมตรแต่ว่าอันเนี้ยสูงประมาณเกือบ3เมตรนะครับแต่ว่ากว้างอยู่ที่ประมาณ80ก็มาตรฐานนะครับแต่ความสูงนี่สั่งตัดพิเศษตรงนี้ห้องนอน ชั้น1นะครับสำหรับผู้สูงอายุค่อนข้างใหญ่สามารถวางเตียง5ฟุตได้มีหน้าต่างระบายอากาศให้3ทิศทางเลยก็1 2 3 ตรงนี้ก็เป็นระบบกันเสียงอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นระบบ safety ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้างมาในส่วนของห้องน้ำชั้น1กันบ้างห้องน้ำชั้น1ตรงนี้เราทำการ renovate ใหม่ทั้งหมดเลยตั้งแต่ปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังเปลี่ยนสุขภัณฑ์มีการต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับสุขภัณฑ์เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยแล้วเราก็แบ่งโซนแห้งเปียกด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโซน shower นะครับที่อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น sink นะครับแล้วก็จะมีชักโครกนะครับชักโครกจะอยู่มุมเลยนะครับเปิดมาเนี่ยเจอ sink น้ำเจอกระจกนะครับตรงนี้เรา renovate ใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่ชั้น2กันบ้างนะครับมากันที่โซนบันไดชั้น2กันบ้างนะครับทางขึ้นชั้น2ตรงนี้เป็นพื้นไม้ปาเก้อย่างดีเลยเราใช้พื้นเดิมนะครับของตัวบ้านหมดเลยนะครับแต่ว่าเรามีการ renovate เคลือบสีใหม่นะครับตรงนี้พื้นผมมองว่าค่อนข้างดีมากๆตรงนี้นะครับเรามีการเปลี่ยนไฟนะครับผงบันไดใหม่นะครับค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เราซื้อจากโฮมโปรนะครับอันนี้ไปเลือกกันได้นะครับมีหลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับชั้น2นะครับผมต้องบอกว่าจะมีทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอนนะครับแต่ว่าจะมีแค่ 1 ห้องน้ำเท่านั้นเอง แต่ว่าห้องนอนเนี่ย master bedroom เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอน master bedroom กัน มากันต่อกันที่ห้อง master bedroom กันบ้าง จะคล้ายๆชั้นหนึ่งเลย ตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาจากหน้าบ้านนะครับ ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าก็สามารถใช้เป็นโซฟาติดตั้งเป็นโซฟาก็ได้ หรือเป็น built-in ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถกั้นห้องได้นะครับ ถ้าแบบว่าอุ้ยกลัวแบบว่าแอร์เนี่ยมันทำงานได้ไม่เพียงพอได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราก็สามารถกั้นห้องได้เหมือนกันตรงนี้เราก็สามารถแบ่งเป็นเตียงนอน 6 ฟุตนะครับ เราก็จะมีชั้นวางทีวีอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถแบ่งครึ่งได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งกายได้นะครับ แบบวาง accessory ตรงกลาง มีตู้เสื้อผ้า built-in อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนอนต่อไปกันครับ มาที่ห้องนอนข้างหลังกันบ้างนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าใช้เป็นเตียง 5 ฟุตก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นลูกคนเล็กก็สามารถใช้เป็นเตียง 3 ฟุตครึ่งก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็มีหน้าต่างให้ทั้งหมดเลยนะครับ สะดวกสบายมีปลั๊กไฟให้ เราเช็คระบบไฟให้ทั้งหมด ระบบน้ำเช็คให้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนตู้เมนใหม่ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องต่อไปกันบ้างครับ ห้องนี้จะดีอย่างหนึ่งนะครับอยู่หน้าบ้านนะครับ แต่ว่าข้อดีคือจะมีระเบียงไว้เดินหน้าบ้านนะครับ ห้องนอนด้านหลังเนี่ยจะไม่มี แต่ว่าห้องนอน master bedroom มีระเบียงหน้าบ้านเหมือนกัน ตรงนี้ก็สามารถวางเตียง 5 ฟุตก็ได้ 6 ฟุตผมมองว่ามันจะเบียดเบียดไป เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีประตูด้วย แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอุ๊ย แบบว่าอยากได้ความ private ก็สามารถติดม่านได้เหมือนกัน หรือว่าจะติดเป็น facade ก็ได้เหมือนกันที่จะเป็นไม้ระแนงหรือจะเป็นวัสดุ WPC นั่นเองก็สามารถติดเป็น facade ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้าง มาที่ห้องน้ำชั้น 2 กันบ้างนะครับ ตรงนี้เราจะ renovate เหมือนชั้น 1 หมดเลยนะครับ สุขภัณฑ์เราใช้เหมือนกัน กระเบื้องเราใช้เหมือนกัน แบ่งโซนแห้งเปียกเหมือนกัน แล้วก็สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลย และที่สำคัญเลยตรงนี้เป็น signature ของเราเลยก็คือกระจก กระจกตรงนี้เราปรับแสงได้เป็น 3 step สำหรับใครที่อยากแต่งหน้าในห้องน้ำก็สามารถกดไฟได้เลยตรงนี้เป็น 3 step ชั้น 1 ก็มีเหมือนกัน ผมลืมบอกไป ผมมองว่า Luxury สุดๆ เลยนะครับ แล้วก็บ้านเนี่ยจะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่รอบบ้านกัน มาพื้นที่โซนด้านหลังกันบ้าง ตรงเนี้ยผมมองว่าเอาไว้สำหรับนั่งเล่นก็ได้เหมือนกัน เอาไว้ตากผ้าก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยเดิมทีก็จะเป็นโซนซักล้าง และตรงนี้เราเดินระบบน้ำดีให้ไว้สำหรับติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำนะครับ ซึ่งรอบบ้านตรงนี้เราตีไม้ระแนงเนี่ยสูงประมาณ 3 เมตรทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไล่เป็น step drop ลงมาประมาณสัก 60 เซน 50 เซนโดยประมาณ แต่ว่าไฟกิ่งตรงนี้เราติดรอบบ้านเลย แล้วเราก็จะมีการเช็คระบบน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้ทั้งหมด แล้วก็สุขาภิบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบถังแซดหรือว่าระบบถังไขมัน แล้วก็ท่อระบายน้ำที่จะลงไปถนนหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เราเช็คให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้สำหรับซักผ้าด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมีการเดินระบบไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ น้ำดีน้ำทิ้งเราเดินไว้ให้ทั้งหมดแล้ว และตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถต่อเติมออกมาได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการจัดสวนไว้ให้นะครับ มีทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้าน ตรงนี้สะดวกสบายอย่างมากๆ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปเลย จะอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 117 แล้วก็จะติดกับห้างเดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็ติดรถไฟฟ้าบางกะปินะครับเดินทางสะดวกอย่างมาก ๆ เลย พื้นที่ตรงนี้ 100 ตารางวาหรือ 1 งานนั่นเอง พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับอยู่ที่ประมาณ 250 ตารางเมตร ค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยภายนอกเนี่ยสามารถต่อเติมทำเป็นโรงจอดรถทำเป็นห้องครัว หรือว่าทำเป็น terrace นั่งเล่นก็ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งในตัวบ้านนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ห้องนอนนะครับ ชั้นที่1เนี่ยก็จะมี 1 ห้องนะครับ และชั้นที่2เนี่ยก็จะมี 3 ห้องนอน ก็จะมีห้องนอนใหญ่ 1 ห้อง แล้วก็ห้องนอนเล็ก2ห้องนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2 ห้องนะครับ ก็คือชั้นละ 1 ห้องนั่นเอง แล้วก็จะมีห้องโถงใหญ่ให้ 1 ห้องเหมือนกันนะครับ ในส่วนของราคาขายตรงนี้เราขายอยู่ที่ 11 ล้าน9แสนบาท แต่ว่าขอส่วนลดได้เหมือนกันนะครับ สามารถต่อรองเข้ามากันได้เลย สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากนัดดูบ้านก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทุกวันทุกเวลานะครับ ในส่วนตรงนี้เราสามารถเข้ามาเปิดให้ได้ตลอดนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อบ้านกับทางเราก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0881023888 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0881044888 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ